สวัสดีครับแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับ วันนี้เราจะมาพูดประเด็นสำคัญเกี่ยวกับ เข้มมุกดานะครับ ผมได้ไปเห็นข่าว จริงๆก็เป็นทวิตเตอร์นะ ตอนแรกก็ดูเหมือนกับว่า โพสต์เรื่องพี่คนนั้นเต็มไปหมดเลย นะตอนแรกผมก็โอ้พี่คนนั้นมีข่าวกับมุกดารัวๆอ๋อเป็นคนคนเดียวนะ แต่ไม่เป็นไรผมต้องมาพูดหน่อยผมเกิดไอเดียอันหนึ่งขึ้นมาแต่อย่าว่าผมนะครับ ว่าได้แต่อย่าแรงผมพยายามพูดได้ soft ที่สุดจริงๆผมไม่ได้คิดว่ามันผิดอะไรหรอกนะแต่ผมมีสมมติฐานใหม่ คือบางคนก็บอกว่าเนี่ย พี่คนนั้นเป็นคนคุยส่วนเข้มเนี่ยเป็นแค่เพื่อน นะครับบางคนก็ตัดพี่คนนั้นทิ้งจะพูดถึงเข้มอย่างเดียวเป็นไปได้ไหมว่า ทั้งสองคนเนี่ยนะมุกเขาดูอยู่แต่ เขาจะว่าสังคมไทยไม่ชอบให้มีคนคุยหลายคนอาจจะเป็นสถานะเพื่อนเพื่อนกันไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะและที่เขาพูดคำว่าจีบนานเนี่ยก็อาจจะหมายถึงอย่างนี้หรือเปล่า เพราะอะไรถ้าเกิดว่า คนคุยหรือว่า คือถ้ายกระดับไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย ผู้หญิงส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรจะไม่แบบอย่างเงี้ยไม่ไปให้ความหวังอีกคนนึงจนแบบอย่างเงี้ยผมไม่เชื่อนะครับว่าเพราะละครเลยต้องมานั่นกับเข้ม ถูกไหมฮะ ผมเชื่อว่าเขาก็ต้องมีการดูระดับหนึ่ง ขณะเดียวกันถ้าเขาดูเข้มคนเดียวเนี่ย เขาคงไม่ต้องปฏิเสธพี่คนนั้นไปหรืออะไรแบบชัดเจนกว่านี้ไง นะความคลุมเครือตรงนี้หรือบางคนบอกปฏิเสธเข้มแล้วผมว่าก็ไม่น่าใช่อีกเพราะฉะนั้นความคลุมเครือตรงนี้ผมเลยค่อนข้างเชื่อว่า อาจจะเป็นเพื่อนๆกันทั้งสองคนนั่นแหละนะผมเลยลืมให้กด1กด2เลยกด1นะครับ เข้มคนเดียวเท่านั้นนะ พี่คนนั้นเนี่ย <coughs> ไม่ใช่ไม่มีสถานะ นะ คือผมใช้คำที่ระวังนะผมไม่ใช้คำว่าคนคุยนะเพราะเดี๋ยวจะนั่น ผมใช้คำว่าเพื่อนมากกว่าเพื่อน คือคำว่ามากกว่าเพื่อนเนี่ยนะ ใช้ได้เฉพาะเข้มคนเดียวอีกคนหนึ่งไม่ใช่2เข้ม เป็นแค่เพื่อน พี่คนนั้นเป็นมากกว่าเพื่อน นะครับ กด2นะ เดี๋ยวผมจะไปตามดูว่าอะไรจะมากกว่ากัน กด3เป็นมากกว่าเพื่อนทั้งคู่ แล้วดูกันไปยาวๆนะครับ กด4จริงๆอะผมอยากให้มีแค่3นะ เพราะว่าไอ้4เนี่ยมันวัดไม่ได้มันไม่รู้ นะ4ก็คือว่า เหมือน3ก็คือ สถานะมากกว่าเพื่อนทั้งคู่แต่เอียงมาทาง พี่คนนั้น คะแนน6ผมให้60 40พี่คนนั้น60เข้ม40 5 สถานะ มากกว่าเพื่อนทั้งคู่แต่เอียงมาทางเข้ม60เอียงมาทางพี่คนนั้น40นะครับ6อื่นๆนะคิดอะไรไม่ออกกดอื่นๆนะ ลองเดาดิว่าผมเป็นอันไหนคือผมอะตอนนี้เชื่อค่อนข้างเชื่อว่าเป็น3คือตอนแรกผมเชื่อว่าเป็น1คือมีเข้มอย่างเดียวแต่ทีเนี้ยต่อให้จะเป็นการปั่นอะไรต่างๆผมมาคิดอีกทีนะทำไมมุกถึงไม่ปฏิเสธไปเลยไม่ผิดนะก็ใช้สถานะนี้แหละที่ผมว่านี่แหละมากกว่าเพื่อนนะจะได้ไม่โดนว่าไงถ้าบอกว่าอุ้ยคุย2คนพร้อมกันไม่ได้ไง สังคมไทยรับไม่ได้เพราะอันนี้ผมใช้คำนี้เลยครับเป็นมากกว่าเพื่อน2คน นะแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันว่าจะเป็นยังไง นะไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิดนะครับ ท่านผู้ฟังคิดเห็นยังไงกดมา1มากกว่าเพื่อนเนี่ยมีเข้มคนเดียวพี่คนนั้นเป็นแค่เพื่อนเฉยๆเพื่อนธรรมดา หรือเพื่อนสนิทนะ กด2เอ๊ะเดี๋ยวนะชักงงแล้ว ใช่กด2เนี่ยนะ พี่คนนั้น เป็นมากกว่าเพื่อนเข้มเป็นแค่เพื่อนสนิท กด3เป็นมากกว่าเพื่อนทั้งคู่ กด4พี่คนนั้น เป็นมากกว่าเพื่อนแต่มีคะแนน60เข้มเป็นมากกว่าเพื่อนแต่มีคะแนน40อันนี้กด4นะกด5เข้มเป็นมากกว่าเพื่อนคะแนน60พี่คนนั้นเป็นมากกว่าเพื่อนคะแนน40กด6อื่นๆนะผมเชียร์กด3นะผมว่าก็วัดกันไปนะครับใครจะ พิชิตใจเธอได้ ทีนี้มาเข้าประเด็นนะหัวข้อที่โพสไว้เนี่ย ถ้าแฟนคลับดูแผ่วๆไปไหม ผมก็ไม่รู้แต่ดูตัวเลขแผ่วๆแต่ผมไม่ได้เรียกร้องนะเพราะอย่างที่ผมบอกว่า ท่านแผ่วก็พักไปแล้วกลับมาแต่ถ้าท่านไม่กลับมาก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็ ถ้าอยากจะกลับมา ก็มาได้แต่ผมมองงี้ว่า แฟนคลับนะผมก็ใช้คำนะคิดมุกไม่ค่อยออก ที่แฟนคลับพูดว่า สถานะไหนก็รักเนี่ยหมายถึงรักเข้มมุกดานะ ยังเป็นจริงอยู่หรือไม่นะเพราะดูเหมือนพอเฮ้ยบุ๊กไม่แน่ชัดอะไรเงี้ยก็จะแผ่วๆนะครับหรือบางคนบอกหูเขาแผ่วแต่ของอาจารย์แต่คลิปอื่นเนี่ยหรือคนอื่นเขายังคึกคักก็เป็นไปได้นะ ก็ลองดูว่าตกลงเนี่ยสถานะไหนก็รักจริงหรือเปล่าแต่ผมว่าในโลกความเป็นจริงอ่ะ ก็คงไม่สามารถขนาดนั้นได้นะมันก็มีการแผ่ว มาเป็นเรื่องธรรมดานะแต่ผมเชื่อว่าแฟนคลับเข้มมุกดายังไงก็เหนียวแน่นเดี๋ยวก็กลับมานะครับยกเว้น คือมุกเขาประกาศชัดว่าเขาคบกับอีกคนหนึ่งอย่างเงี้ยก็น่าจะแผ่วลง นะส่วนจะแผ่วแค่ไหนยังไงนะเนี่ยไม่มีทางรู้แต่ผมว่าตอนเนี้ยสถานะไม่ชัดนะอันนี้มุมมองส่วนตัวนะบางคนจะบอกอาจารย์มันโนเพอร์เจอร์อะไรก็แล้วแต่ผมก็มีมุมมองของผมคนนั้นที่เขาไปโพสต์ทวิตเตอร์ผมก็ไม่ว่าเขาเขาจะมองว่าพี่คนนั้น เป็นแบบคือ คนที่เชียร์เข้มเป็นมโนอะไรต่างๆเนี่ยนะอันนั้นก็สิทธิ์ของเขาแล้วแต่มุมมองนะแต่ผมก็ทำในจุดที่ผมเชื่อเขาก็ทำในจุดที่เขาเชื่อ นะครับ จะพูดว่าเราไม่ล้ำเส้นกันก็คงไม่ได้อย่างผมเนี่ยผมไม่ไปว่าอะไรเขาอยู่แล้วแล้วผมก็เอ่ยถึงเขาในแง่ที่ให้สิทธิ์แล้วก็ไม่ได้ไปโจมตีส่วนเขาจะมาโจมตีหรือคนอื่นโจมตีอะไรไงก็ไม่เป็นไร นะถ้าไม่หยาบคายผมก็ไม่ได้ไปลบอะไร นะครับ ก็สบายๆนะ อ่ะ แฟนคลับคิดอย่างไรบ้างนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็อยากให้สบายๆกันนะไม่ต้องไปคิดมากนะครับอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะแต่ สำหรับแฟนคลับที่ยังมีใจสู้เนี่ยผมได้พูดได้คำเดียวครับและเป็นคำที่พูดเสมอคืออะไรครับท่านเดาถูกไหมพิมพ์มาว่าผมจะพูดอะไร ผมเชื่อว่าท่านเดาถูก พายเรือย้ายแผ่วติดเทอร์โบเลยนะครับผมดูคลิปนานๆแล้วแต่ผมยังจำไม่ได้นะเดี๋ยวจะไป search ดูอยู่ว่ามันคลิปไหนแล้วเดี๋ยวจะมาล้อเหมือนว่าจะมาพูดซ้ำไงว่าพายเรืออย่าให้แผ่วแล้วติดเทอร์โบนะผมจำได้คำว่าติดเทอร์โบเนี่ยเข้มบอกเลย <laughs> ผมว่าหาแล้วก็นะครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอ่ะแล้วก็ชอบประโยคนึงนะฮะที่คุณบอยโยธีนะครับถ้าจำผิดต้องขออภัยนะพอดีผมไม่ได้ใช้คอมแล้วดูนะเขาก็บอกอู้ถ้าเกิดได้คุยน่าจะคุยกับผมนานแน่นะแต่ผมชอบประโยคนึงที่บอยโยธีเขาบอกว่าเข้มจีบไม่จีบแต่ทำดีสม่ำเสมอทำให้สม่ำเสมออันเนี้ยมันเป็นโลโก้ของเข้มมาตั้งนานแล้วซึ่งผมชอบมากเลยนะอันเนี้ยไม่มีใครที่ทุ่มเทขนาดนี้นะครับและต่อเนื่องยาวนานอย่างที่ผมบอกไง <laughs> เป็นผมก็ <laughs> ไปนานแล้วนะครับแต่ว่า เข้มเนี่ยนะเขาอยู่ยืนหยัดนะครับส่วนจะท้อไม่ท้อเนี่ยอันนี้ผมมองต่างเลยนะผมมองว่าเข้มอาจจะท้อแต่ต้องกลับมายังไงก็กลับมาเพราะว่าผมเป็นคนมองว่าเข้มเนี่ยมีบุคลิกของใจสู้นะเป็นคนใจสู้ยังไงเนี่ยเขากลับมานะครับยกเว้นว่ามีบางอย่างที่ชัดเจนแล้ว นะครับผมไม่แต่ส่วนตัวผมไม่เชื่อแต่อันเนี้ยไม่รู้ก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะเอาเป็นว่าเราจะเชียร์กันถึงวันสุดท้าย ว่าก่อนที่เราจะชัดเจน แล้วบางครั้งเนี่ยนะฮะผมพูดทิ้งท้ายไปนิดนึงนะอยากให้คลิปมันไม่ยาวมากนะทุกทีชอบยาวนะผมพูดทิ้งท้ายไปนิดนึงหลายครั้งเนี่ยนะความอดทนเนี่ย ก็นำไปสู่ชัยชนะได้นะอย่างเช่นอะไรครับญี่ปุ่นถูกไหมฮะท่านดูบอลโลกกันใช่ไหมครับ ซาอุดิอาระเบียเห็นไหม เขานี่เดี๋ยวผมฟังวิเคราะห์นิดนึงเขาไม่ผีผามบุกนะครึ่งแรกโดนยิง 1-0 นะทำไมครับถ้าเป็นเราเนี่ยเราอุดมาตลอดแล้วเราโดนยิงไปเนี่ยเราต้องรีบเอาคืนแล้วแต่เขาไม่รีบไงเขาค่อยๆไปไง คือถ้าพวกที่ไม่รีบเลยปล่อยจนเฉื่อยจนถึงนาทีแบบ70แล้วค่อยมาเร่งอันนี้อาจจะไม่ทันแล้วไงแต่เขาก็เร่งประมาณแบบครึ่งหลังค่อยเร่งก็ได้เงี้ยอันนี้เขาเรียกว่าฉลาด ใช่ไหมครับเพราะว่าอยู่ๆคุณอุดมาตั้งนานแล้วอยู่คุณแบบพอโดนยิงลูกคุณรีบบุกขับเลยอันนี้ฮะจังหวะที่บุกเนี่ยนะอาจจะพลาดได้นะมีความคล้ายกันระหว่าง ญี่ปุ่น และซาอุดิอาระเบีย นะครับคือไม่รีบร้อนไม่ผลีผลามนะโดนก็โดนไป แล้ว ค่อยๆตั้งลำแล้วก็แต่ต้องเปลี่ยนกลยุทธ์ถูกไหมต้องเปลี่ยนกลยุทธ์คือพอโดนปุ๊บก็จะต้องวางเริ่มค่อยๆเริ่มขยับขึ้นมาบุกแล้วแต่ไม่รีบเพราะรีบเนี่ยมีสิทธิ์โดนอีกเสียกระบวนนะผมว่าเข้มก็อาจจะเป็นอย่างนั้นมีถอยบ้างแล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับไปรุกนะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะอย่าซีเรียสผมคิดว่า ใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า นะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นไงต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมทิ้งท้ายประโยคเดิมครับพายเรืออย่าให้แผ่วนะฮะพายเรืออย่าให้แผ่วนะครับจนกว่าจะถึงวันสุดท้ายนะสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ สวัสดีครับ